ตัดสี่
สวมใส่เครื่องแต่งกายที่เลิศหรูเท่านั้น
ชิ้น แล้วก็หยอดน้ำส้มสลอนิดหน่อยแล้วก็โปะด้านนี้เอาผ้าพันไว้
มิฉะนั้นจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปร่วมงานได้ ซึ่งหนึ่งในตัวอย่างที่รู้จักกันดีก็คือชุดของเลดี้ร็อกกิงแฮม
ทำทุกวันวันละ 3 ชั่วโมง นะครับทำเรื่อยๆหายได้
ภรรยาของอดีต
หายได้เหรอ
ครับ
นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น
พวกนี้นะเวลาเป็นมากๆนิ้วมันจะเกยกันอย่างเงี้ย
โดยชุดของเลดี้นะครับก็เป็นชุดกระโปรงสูทอันวิจิตร
บางคนนะที่นิ้วเกยกันอย่างเงี้ย
ที่โครงทำจากกระดูกปลาวาฬและถักทอด้วยทองและเงินซึ่งมีน้ำหนักมากซึ่งแม้จะดูสวยงาม
ก็ ถ้ามันเป็นจนนิ้วผิดรูปอะฮะเขาก็จะเปิดรูแล้วก็เอามีดถางออก
แต่ก็ทำให้ผู้ที่สวมใส่
อ่า
พอถางออกเราถึงจะเย็บไปใหม่แล้วพอมันขึ้นมาอีกก็ไปถางอีก
ไม่สามารถนั่งได้อย่างสบายนักนะครับ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นนิทรรศการที่จัดขึ้นที่พระราชวัง
แต่ถ้าทำอย่างเงี้ยไม่เป็นครับ
โอเค
เคนซิงตัน
หรือว่าเอา
แล้วถ้าเกิด
เพื่อเป็นการ
ก็เหมือน
ว่าทำ
เฉลิมฉลองครบรอบ 300 ปี
คนที่ว่าเขาเรียกเหมือนนิ้วล็อกนิ้วไก่ปืนอะเขาเป็น
ของการ
แล้วถ้าเกิด
แล้วเนี่ยมันจะ
ขึ้นครอง
ว่าเกิน
เป็นบ่อย
ราชย์ของพระเจ้าจอร์จที่ 1 ซึ่งเป็น
ปิดไว้เกิน 2 ชั่วโมงได้ป่ะ
ได้ครับ
พระบิดาของพระเจ้าจอร์จที่
เวลาเรา
ก็คือ
2
ปิดไว้
ตอนนอน
ซึ่งจอร์จที่
นะฮะ
ก็ปิดเลยแล้ว
2 นะครับ
หาปิดไว้
เช้า
ได้ชื่อว่าทรงชอบความหรูหราและงานเลี้ยงเป็นอย่างมาก
ผ้าพันไว้นิดหน่อยแล้วก็ใส่ถุงเท้าไปเลยก็ได้
อ๋อ
มันจะได้
ซึ่งแตก
ตัด
ไม่เห็น
ต่างจากพระบิดาหรือพระเจ้าจอร์จที่
สี่แผ่นแต่เอาแผ่นเดียวใช่ไหมคะ
ครับก็หยอกแค่พอโปะตรงนี้พอฮะ
1 โดยงานเลี้ยงที่ค่อนข้างขึ้น
อ๋อ
ครับ
ที่จัดขึ้นที่พระราชวังเคนซิงตันแห่งนี้ โดยเฉพาะที่ห้องคัปโปล่าที่ถูกตกแต่งอย่างประณีตและงดงาม เพื่อสร้างความประทับใจให้กับบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่มาเยือน ซึ่งก็เต็มไปด้วยบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงมากมาย
เออแต่นวดแล้วมีความรู้สึกว่าสมองมันเบา
อาทิคีตกวีชาวเยอรมนีชื่อดังเฮเดล
ครับ ไม่พวกนี้มันกระตุ้นระบบร่างกายสู่สมอง
เคยแต่งเพลงถวายพระองค์และ
แบบมัน
อยู่แล้ว
แต่งดนตรีให้กับพระโอรส
เดินงงมากเลย
ครับ
และพระธิดาของพระเจ้าจอร์จที่ 2 มาแล้ว และเพื่อให้การจัดแสดงนิทรรศการนี้สมบูรณ์แบบ รัฐบาลก็ได้มีการบูรณะและปรับปรุงห้องหลายห้องในพระราชวังให้กลับมา
ผ้าก่อนดีให้เสร็จก่อน
แต่เมื่อวานไปหมอไปนั่งยองๆลุกขึ้นมาเดินขาลาก
มีสภาพเดิม เหมือนกับในช่วงที่พระเจ้าจอร์จที่ 2ยังทรงครองราชย์อยู่
ตรงนี้
โดยเฉพาะห้อง Privy Chamber
มันมาจากสะโพกอยู่นะฮะครับ
ที่รวบรวมพระบรมฉายาลักษณ์ของเจ้าหญิงแคโรไลน์
แต่โดนหมอจะเจ็บนิดนึงนะแต่เจ็บไม่เยอะฮะเจ็บแป๊บเดียวแต่เจ็บจุดให้ละ
พระชายาซึ่งอภิเษกสมรสกับพระองค์ตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังทรงเป็น Prince of Hanover เมื่อปี
เจ็บทีเดียวไง
1705 แต่น่าเสียดายนะครับที่ความรื่นเริงของงานเลี้ยงในพระราชวังเคนซิงตันก็ต้องมาสิ้นสุดลง เมื่อพระชายาแคโรไลน์สิ้นพระชนม์เมื่อปี 1737 ด้วยความโทมนัสเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้าจอร์จที่ 2 จึงทรงปิดพระราชวังเคนซิงตันไปครึ่งส่วน และไม่มีงานเลี้ยงหรูหราอย่างที่เคยเป็นอีกต่อไป ใครที่สนใจก็สามารถไปชมนิทรรศการนี้ได้ที่พระราชวังเคนซิงตัน พระราชวังแฮมป์ตันคอร์ตและพระราชวังคิวพาเลซประเทศอังกฤษไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณก๊อตมากนะคะ
ครับและช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาติดตามการแสดงชุดพิเศษจากน้องๆเยาวชนในจังหวัดแพร่
เข้าละ ข้อเข่านี่ก็ดี
เกี่ยวกับเรื่องลิลิตพระลอนะครับและจะมาพูดคุยกับอาจารย์โกศลพานิชพันธ์นะครับปราชญ์แห่งเมือง
เข้าละ นิดนึงนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้ว
นี่
แพร่
หนึ่งข้าง
เข่าชิดแล้วใช่ไหม
ที่จะมาพูดคุยถึงความสัมพันธ์ระหว่างวรรณกรรมเรื่องลิลิตพระลอกับจังหวัดแพร่ด้วยครับ
ใช่ครับ พวกนี้ตามข้อต่อฮะพวกนี้มันถ้าเกิดเส้นมันตึงมากมันจะดึงกระดูกล้มได้ครับ อ่ะตอนนี้เป็นไง
เจน่ากำลังตกหลุมรัก
ตอนนี้ลองยกขาข้างที่นวดเสร็จแล้วรู้สึกไงบ้าง
และจะได้มีรูขุมขนชุ่มชื่น ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอร์ส
เบาขึ้นไหม
Flawless White Beauty Rose Whitening Gel ที่มีสารสกัดจากกุหลาบ
นั่นน่ะ นิดนึงฮะแต่ว่าถ้า เราเน้นนะ มันจะลงเน้นเส้นลึกไง
เสริมสร้างอารมณ์
และอย่างหลักการเราอ่ะคือเราการนวดคือกระตุ้นระบบร่างกายสู่สมองเป็นหลักไง
ช่วยลดรอยจุดด่างดำ และช่วยกระชับรูขุมขนให้ดูเรียบเนียน
ที่ว่าความรู้สึกเจ็บเนี่ยทุกอย่างพอเรากดแล้วเนี่ยตรงนี้เจ็บปุ๊บมันวิ่งไปบอกสมองว่าตรงนี้เราเจ็บ
ออร่าผิวดูเนียนใส
เนี่ย
ครับแล้วสมองมันจะหลั่ง
รักแรกสัมผัสของเยล่า
ใหม่ Pond's Beauty Rose Whitening Gel และชนิดครีม
อินซูลินเองครับ
SPF 30
ห้องน้ำเป็นที่อับชื้น อาจเป็นแหล่งสะสมแบ ทีเรีย เพราะเจลเคลียร์พลัสช่วยยับยั้งแบคทีเรีย 99.9%ใช้ตอนไหนก็สะอาด
พวกนี้มันนวดคือการกระตุ้นระบบร่างกายสู่สมองทำให้สมองมันเกิดการสั่งงานได้ด้วยครับ
ลูกชิ้นนายห่างเพ้งและลูกชิ้นแชมป์อร่อยมา 20 ปี
จุดดำคล้ำโทรมอาจเพราะเมคอัพที่ใช้ทำร้ายผิวต้องนีเวียเซรั่มก่อนแต่งหน้า
นี่ครับ
ช่วยให้จุดด่างดำดูลดเลือนลง
อะไรนะ
พร้อมช่วยปกป้องเคมีเมคอัพพิสูจน์แล้วปกป้องดีกว่า เซรั่มดูแลผิวก่อนแต่งหน้า แชมพูจะช่วยลดผมขาดร่วงได้จริงเหรอ
ครับ
แพนทีนช่วยได้ค่ะ ด้วยสูตรโปรวีช่วยให้ผมดูแข็งแรงขึ้นจากโคนจรดปลาย ไม่ว่าจะหวีสักกี่ครั้งก็หมดกังวลเรื่องผมขาดร่วงเตรียมรับมือกับผมขาดร่วง ด้วยแพนทีน Hair Fall Control ใหม่ อยากจะกินคลีนเธอทำรู้ไม่อยากกิน
เมื่อวานวันซืน
ปรากฏการณ์ใหม่ที่สุดของทุเรียนหมอนทองซันเดย์ที่เสิร์ฟกับข้าวเหนียวมูน
เมื่อวันซืนก็มีคนมาอยู่ ลูกชายเขาอุบัติเหตุเกี่ยวรถเก๋งเนี่ยพุ่งเข้าไปใต้รถหกล้อ
เริ่มต้นที่ 69 บาทที่สเวนเซ่นส์เท่านั้น
ก็เลือดคั่งในสมองแล้วเปิดกะโหลกศีรษะออกนะ
บอกตรงๆ การเริ่มต้นชีวิตทำงานน่ะไม่ใช่เรื่องง่าย
ตอนนี้เขาเป็นมา 5-6 เดือนแล้วตอนนี้ก็
โชคดีที่ได้โนเกียลูเมีย 630 ด้วย Quad Core Processor
ต้องเจาะคอฟิตอาหารมากขึ้น
จะทำอะไรก็เร็วทันใจ และที่เด็ดที่สุดเลยนะ
ครับ
ราคาเนี่ยโดนเลย
นี่ครับ ช่วงนี้การปรับมันเป็นหลักการธรรมชาติอยู่แล้ว
เมื่อความยืดหยุ่นของผิวลดลง
แล้วเขาผ่าตัดสมองมาเหรอคะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของสาเหตุแห่งวัย
เปิดกะโหลกสมองครับพอเลือดข้างสมอง
SK2 Essential Coupler
ครีมเพื่อความกระชับเอเซนส์เพื่อช่วยกระชับรูขุมขน
สมองถ้าเราปั้นโดนผ่าเอง โดนตัดไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ
เวลาไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป
เพราะมันเกิดจากการที่เลือดข้างไง
อ่าแล้วเขายังเดิน
ตอนนี้ก็ยังเดินไม่ได้ครับแล้วก็นอนอยู่ที่นอนแล้วก็นอนหงายมาก
เครื่องสำอาง
แผลกดทับที่ก้นเป็นแผลกว้าง ก็ต้องให้ไปรักษาส่วนแผลก่อนแล้วค่อยมาหาเรา
ยาดมตราโป๊ยเซียน
แล้วก็ฟิตอาหารให้ร่างกายมันแข็งแรงด้วย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตาเอ็กซ์
ช่วงนี้เวลาพักฟื้นร่างกายถ้ามันคนเรากินไม่ได้มันต้องฟิตอาหารอยู่แล้ว
แล้วสมอง เขาจะมารักษาเพื่ออะไร
เพื่อให้ระบบร่างกายมันฟื้นตัวเร็วขึ้นไง
อ๋อ
ครับพวกนี้มันการสั่งงานมาจากสมองเป็นหลักอยู่แล้ว
แล้วสมองเหลือครึ่งเดียวรักษาได้เหรอคะ
ได้ครับพวกนี้มันกระตุ้นทำให้สมองสั่งงานได้ดีขึ้น มันถ้ามันไม่ระบบการกระตุ้นมันจะกินไม่ได้อะครับ
ก็คือตอนนี้ยังเดินไม่ได้
ตอนนี้ยังเดินไม่ได้พูดไม่ได้อยู่
แต่จะมีโอกาสที่จะ
ครับ มันถ้าเราพลิกฟื้นได้เร็วร่างกายมันฟื้นตัวเร็วฮะไม่เสียหายไว ถ้าปล่อยไว้มันร่างกายถ้ามันไม่มีกายภาพบำบัดด้วยอะไรด้วยตอนนี้ปิดหมดเลยฮะ อาตะแคงข้างครับ เหมือนเราเนี้ยฮะพอเราถามว่าพอเราเป็นแล้วเนี่ยไปหาหมอเอาแต่ยามากินยามากินพอกินแล้วร่างกายจะดื้อยา พอดื้อยามากๆกินยาเอาไม่อยู่แล้วพอไม่อยู่แล้วมันไปหาทีปุ๊บพอเอายาตัวนี้ไม่ดีแล้วอะฮะก็เปลี่ยนยา โทษนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ ปล่อย ครับ อีกข้างครับ นิดนึง นั่งให้เราเลยก็ได้ครับ
จะบอกว่าคอยังเจ็บ
ครับ พยายามกดต้านคอไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เหมือนการสร้างกล้ามเนื้อฮะกดแล้วดันต้าน
ขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณน้องๆเป็นน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนสุ
โทษนะครับ
อ๋อ
นิดนึงครับ
ราษฎร์อุปถัมภ์นะคะ
เดี๋ยว
ครับ
อยากเบ่ง
เชิญเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่น้องๆนะครับ เตรียมมาพิเศษนะครับ เพื่อให้ความบันเทิงในวันนี้
ใช่ค่ะ
ไม่
เลย
ค่ะเรียกว่าเป็นการแสดงที่ได้แรงบันดาลใจมา
กดด้านคอตรงไหน กดอย่างเงี้ยเหรอฮะ
กดด้านนี้ฮะเวลากดเนี้ยแล้วมือดันตามฮะ
จากวรรณกรรมชื่อดังของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ดันสู้
ต้องผลัก
ลิลิตพระลอค่ะ
กับแขนนะฮะ
สู้กันอ๋
ซึ่งไม่ปรากฏแน่ชัด
ครับดันเงี้ย
อ
ว่าเป็นผู้ใดแต่งหรือว่าแต่งในสมัยไหนแต่ว่าชาวแพร่ก็คือเรียกว่ามีความภาคภูมิใจที่จะบอกว่าเรื่องราวของลิลิตพระลอ
สู้กัน แล้วดันหน้าอย่างเงี้ยเราก็ก้มนะฮะแล้วเวลาด้านหลังเรา ก็ดันกลับเงี้ยฮะเนี่ย พวกนี้จะทำให้กล้ามเนื้อคอมันแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อมันหายไปอะครับ
เกิดขึ้นในจังหวัดแพร่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุย
กล้ามเนื้อมันไปพยุงตัวของข้อกระดูกเราด้วยอะฮะ
กับอาจารย์โกมลพานิชพันธ์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลองและผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณด้วยค่ะสวัสดี
ไม่ใช่กล้ามเนื้อเหมือนคนเป็นโปลิโอเห็นไหมฮะเขาจะเดินไม่ได้เพราะไม่มี
สวัสดี
ค่ะ
กล้ามเนื้อ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าเขาใส่ไทเทเนียมมันจะช่วยได้อันนิดนึงครับ
ค่ะอาจารย์คะทำไมคนแพร่ถึงมีความภาคภูมิใจที่จะบอกเขาว่าเรื่องราวของลิลิตพระลอซึ่งเป็นสุดยอดวรรณกรรมของไทยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เมืองแพร่คะมีหลักฐานอะไรยังไงบ้างคะ
ปล่อย ประสาน ครับ นิดนึง
ครับก็อย่างน้อยก็เป็นเรื่องราวที่สุดยอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
โทษนะครับสลับครับนิดนึงตีสะบักก็จม
แล้วความภูมิใจคนเมืองแพร่ก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือมัน สามารถอิงกับสถานที่นะครับของจังหวัด
เนี่ยขึ้นแล้ว
อืม
แพร่
ค่ะ
เช่นแม่น้ำกาหลง
อ๋อ
แล้วก็ แนวกำแพงเมืองเก่าแล้วก็ชื่อ
เจ็บหน่อย
ค่ะ
ของเมืองคือเมืองสองนะ
น้ำตาไหล
ค่ะ
ครับเมืองสลอเมืองสองนะครับ
แทนสงสาร
คือมีหลักฐานว่ามีเมืองเหล่านี้ปรากฏอยู่จริงๆที่เมืองแพร่
มันปวดครับเพราะมัน จริงๆแล้วปกติมันก็
ใช่
ซึ่งก็ตรงสอดคล้องกับในวรรณคดีใช่ไหมคะ
ปวดอยู่แล้วด้วยฮะ นอนหงายมานิดนึงนะครับ
คือในเรื่องนี้
ลิลิทลอนี่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับอาจารย์ครับและปัจจุบันจริงๆแล้วคนแพร่เราผูกพัน
แล้ว
ครับ
กับวรรณกรรมเรื่องลิ้นพะลอมากขนาดไหนครับอาจารย์
ก็มีหลากหลายเช่นอย่างที่ท่านบอกสักครู่ใช่ไหมครับก็สามารถเอาลิลิทลอเนี่ยมาทำเป็นละครซอได้
อะไรก็แล้วแต่ครับถ้ามันมีการปวดแล้วเวลาเราแก้มันจะปวดมากขึ้น เพราะมันเหมือนกับมัน
ซึ่งซอนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
การติดของคอฮะ
ค่ะ
ซึ่งเขาสามารถมิกชาวบ้าน
นิดนึงนะฮะ
กับความเป็นวรรณกรรมที่ค่อนข้างจะคลาสสิกของโลกได้ครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้สิ่งที่ความภูมิใจ
ถ้าคอติดมันจะเป็นไง
เห็นน้อง
หมายความว่าชาวแพร่จะต้อง
หมุน
คอ
รู้จักเรื่อง
ไม่
ติดเวลามันเป็น
ได้
ราวของลิลิตพระลอซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะ
เหมือนกับคอ
ก็ส่วนใหญ่
ครับ
กระดูกคอมันมีหินปูนยึดนะฮะ
เขาก็จะมีความรู้สึกว่าความเป็นพระลอเนี่ย
จะหมุนไม่ได้
อย่างน้อยที่สุด
มัน
เลย
พระลอเป็นพิธีกรแล้วก็พระเพื่อนพระแพงก็คงจะเหมือนพิธีกรผู้หญิงด้วยนะครับ
จะหันไม่ค่อยได้หันได้น้อยฮะแล้วมันก็จะติดมากขึ้นมาก
นี่เป็นปะ
ๆคือจะบอกว่าเรื่องของพระเพื่อน
ขึ้นก็หันไม่ได้
เป็นไหม
พระแพงแล้วก็พระลอเนี่ยแสดงว่าชาวแพร่เนี่ยต้องหน้าตาดีเพราะว่าต่างหลงเรื่องซึ่งกัน
มันก็เกี่ยวกับการทำงานนะฮะเราทำงานอยู่กับลักษณะเดิมๆเยอะเกินไปอะไรไปเงี้ยฮะ
ก้มมากไป
และกัน
ใช่
ใช่
อะไร
ครับ
ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับตัวนี้เป็นหลักฐานยืนยัน
ก้มนาน
โทษนะครับนิดนึง
สังเกตว่าจังหวัดแพร่เลือกพิธีกรสองท่านเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้น้อยหน้ากว่าพระลอกับพระเพื่อนพระแพง
แล้วก็จับเงี้ย
อืมนะเป็น
ครับ
แล้วเรากระตุกนิดนึง
ความภาคภูมิใจของเราสองคนด้วยเหมือนกัน
แล้วก็พัก
กำลังหลง
นะคะ
ติดละนะฮะ
เรื่องกันอยู่ครับตอนนี้
ค่ะมีอะไร
ครับ
พักในส่วนพวกนี้ฮะครับ
อีกบ้างคะนอกจากการแสดงที่เห็นอยู่นี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่ามีความผูกพันกับพระลอสำหรับ
เดี๋ยวคอยสักพักหนึ่ง แล้วดูอาการแล้ว
ครับนอกจากละครซอที่เป็นของ